สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำกับข้าวในงบหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราได้ปลาสวายมาในถุงละห้าสิบบาทอันดับแรกเอาปลา ไปล้างนะครับโอ้โหห้าสิบบาทได้เยอะมากเกือบตัวครับปลาสวาย ช่วงนี้ช่วงน้ำหลักครับปลาเลยถูกใส่เกลือ ในการล้างไปเพื่อแก้คาวนะครับ ต่อไปเราเอามะเขือเทศเอาผักของเรามาล้างครับเพื่อเพื่อใส่กับแกงของเรา เสร็จแล้วมาดูอุปกรณ์ของเรานะครับมีแค่นี้จริงๆครับ เราหั่นตะไคร้หั่นข่าหั่นรากผักชี มีพริกมี หอมกระเทียมแล้วก็ขมิ้นนะครับเสร็จแล้วเอามาโขลกรวมกันครับใส่พริกลงไปก่อน ตามด้วยตะไคร้ ตามด้วยข่ารากผักชี ขมิ้นพริกใส่ไปเลยครับที่เราหั่นเตรียมไว้ ต้องเครื่องต้องเยอะๆนะครับเสร็จแล้วเราก็โขลก โขลกให้ละเอียดเพราะว่าแกงปลาเราต้องเครื่องเราต้องแน่นไม่งั้นคาวแน่นอน โขลกไปอีกครับโขลกโขลกตำๆไปจนละเอียดนะครับ แล้วตามด้วยกะปิ กะปิเราก็ตำไป แล้วเข้ากับเครื่องแกงของเราแค่นี้เครื่องแกงของเราก็เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือด เตรียมน้ำให้เดือด น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ขนอลงไป หนึ่งก้อน ตามด้วยพริกแกงที่เราตำไว้ คนให้เข้ากัน ตรงนี้ปล่อยให้เครื่องแกงของเราตุนไว้จนเดือดนะครับถ้าไม่เดือดปลาของเราจะคาวถ้าเดือดได้ที่เราก็ใส่ปลาลงไปครับปลาสวายดูครับโอ้โหเนื้อแน่นๆถุงห้าสิบบาทไม่น่าเชื่อ ดูนะครับ ใส่ไปอีก ตอนนี้กลิ่นเครื่อง เทศของเราเริ่มเตะจมูกนะครับใส่เข้าไปนะครับถ้าตอนนี้ย้ำต้องน้ำเดือดเท่านั้นนะครับถึงใส่ปลาไม่งั้นปลาของเราจะคาว ตามด้วยมะเขือเทศครับ ตามด้วยมะนาวตามใจชอบครับชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ใส่ไปอีกครับ ใส่น้ำปลา เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูด ตามด้วย ผักชีกับ แค่นี้ของเราก็เสร็จแล้วครับแกงส้มปลาสวายในงบหนึ่งร้อยบาทของเราวันนี้นะครับอืมได้เป็นหม้อครับกินได้เป็น หกเจ็ดคนขอบคุณสำหรับการติดตามครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ